พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวกับผมในเช้าวันนี้นะครับ เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในโคโลสีอีกครั้งหนึ่งนะครับ โคโลสีบทที่สามครับ อยู่เนี่ยอยู่สองข้อนะครับ ข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบสี่ครับพี่น้อง โคโลสีบทที่สามนะครับ ข้อที่สิบสองถึงสิบสี่ พี่น้องมีพระคัมภีร์เราเปิดอ่านไปด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นพวกที่พระเจ้าทรงเลือก พวกที่บริสุทธิ์และพวกที่ทรงรัก จงสวมใจเมตตา ใจกรุณา ใจถ่อม ใจสุภาพอ่อนโยน ใจอดทน จงอดทนต่อกันและกัน และถ้ามีใครมีเรื่องราวต่อกัน ก็จงให้อภัยกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านอย่างไร ท่านก็จงทำอย่างนั้นด้วย และจงสวมความรักทับสิ่งทั้งหมดนี้เหล่านี้ทั้งหมด ความรักผูกพันทุกสิ่งไว้อย่างสมบูรณ์ อาเมน พี่น้องครับ พระคัมภีร์ตอนนี้โคโลสีบทที่สามนะครับ ข้อที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เป็นไปได้อยากให้พี่น้องท่องจำเลยนะครับ พี่น้องครับ เพราะนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยเราอย่างมากเลยครับ เมื่อยามที่เรานั้นต้องเผชิญกับความกดดันนะครับ เผชิญโดยเฉพาะยิ่งนะครับ เผชิญกับความแตกแยก หรือเผชิญกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าจะเกิดการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นนะครับ หรือการแตกความสามัคคีเกิดขึ้นนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้จะช่วยเราได้เลยครับ โคโลสีบทที่สามครับ ข้อที่ สิบสอง ถึงข้อที่ สิบสี่ นะอาจารย์เปาโลบอกนะครับว่าจงสวมใจเมตตา ใจกรุณา ใจถ่อม ใจสุภาพอ่อนโยน ใจอดทน พี่น้องครับ บริบทนะครับ โคโลสีเนี่ยอาจารย์เปาโลได้อธิบายนะครับ ถึงพระกิตติคุณครับ ข่าวประเสริฐ ความหมายของข่าวประเสริฐที่แท้จริงให้กับผู้เชื่อในคริสตจักรที่เมืองโคโลสีนะครับ ถึงแม้ว่าท่านไม่ได้เป็นผู้ที่ไปก่อตั้งคริสตจักรนะครับ แต่ท่านมีเป็นห่วงนะหลานแกะของท่านนะครับ แล้วก็รู้ว่ามีข่าวประเสริฐเทียมเท็จนะเข้ามาในคริสตจักร อาจารย์เปาโลจึงใช้โคโลสีนะครับ จดหมายฝากของท่านนะครับ อธิบายถึงความหมายที่แท้จริงของข่าวประเสริฐ อธิบายว่ามีพระเยซูคริสต์เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งอื่น เราจำได้นะครับ และผมเคยแบ่งปันในโคโลสีบทที่สามนะครับ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบ ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ พูดถึงชีวิตใหม่นะ ชีวิตที่เราเป็นขึ้นจากความตายร่วมกับพระเยซูนะ ผมพูดถึงอาจารย์เปาโลนะครับ ได้พูดถึงการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ นะ การถูกฝังไว้ในอุโมงค์และการเป็นขึ้นจากความตาย และในโคโลสีบทที่สามตอนต้นนะครับ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบ อาจารย์เปาโลได้พูดถึงชีวิตใหม่ในพระเยซู ชีวิตใหม่ที่เราเป็นขึ้นจากความตายร่วมกับพระองค์ ในข้อ ในข้อที่ สิบสอง ถึงข้อที่ สิบสี่ ครับ อาจารย์เปาโลได้พูดถึงแอปพลิเคชันพี่น้อง หนึ่งใน หนึ่งในผลนะครับ นอกนอกจากว่าอาจารย์เปาโลจะพูดถึงพระกิตติคุณหรือข่าวประเสริฐนะครับความหมายของพระกับของพระกิตติคุณของข่าวประเสริฐแล้วนะครับ นอกจากจะช่วยเราให้รอดแล้วพี่น้องครับ ความจริงแล้วพระกิตติคุณหรือข่าวประเสริฐนะครับที่เรารอดเป็นชุมชนเป็นคริสตจักรนะครับดังนั้นชุมชนหรือคริสตจักรครับพี่น้อง ในข้อที่ สิบสองถึงสิบสี่ ครับอาจารย์เปาโลได้พูดครับว่าเมื่อเรารับข่าวประเสริฐ เมื่อเรา เอ่อเรียกว่าต้อนรับข่าวดี นะและเราได้รับความรอดแล้ว ให้เราดำเนินชีวิตในชุมชนด้วยนะพี่น้องครับไม่ใช่ส่วนตัวเราอย่างเดียวนะครับในชุมชนให้เป็นชุมชนแห่งข่าวประเสริฐด้วยพี่น้อง ชุมชนที่สะท้อน ถึงข่าวประเสริฐข่าวดีนี้พี่น้อง พี่น้องครับข่าวดีข่าวประเสริฐนี้ก็คือการที่พระเจ้าทรงยกโทษเรา ทรงให้อภัยเราด้วยความรัก ดังนั้นชุมชนนี้นะครับเมื่อรับข่าวดีข่าวประเสริฐของพระเยซูแล้วเนี่ยอาจารย์เปาโลได้ย้ำครับ ว่าให้เราดำเนินชีวิตให้สมกับการที่เรานั้นเป็นชุมชนแห่งข่าวประเสริฐด้วยพี่น้อง นั่นคือชุมชนแห่งพระคุณครับชุมชนแห่งความรัก พี่น้องครับดังนั้นชุมชนใหม่ ที่อาจารย์เปาโลพูดถึงนะครับทำไมผมถึงเรียกเป็นชุมชนใหม่ครับเพราะว่าเราทุกคนต่างได้รับชีวิตใหม่ร่วมกันในพระเยซู และแต่ละคนเมื่อรับชีวิตใหม่แล้วนะครับอาจารย์เปาโลหรือพระคัมภีร์พูดชัดเจนครับมาอยู่รวมกันเป็นคริสตจักรมาอยู่รวมกันเป็นชุมชน มาอยู่รวมกันเป็นครอบครัวครับอาจารย์เปาโลให้ภาพคริสตจักรเป็นครอบครัวด้วยนะครับพี่น้องเป็นพระกายเดียวกัน ดังนั้นครับการมาอยู่ร่วมกันในชุมชน แล้วเพื่อที่จะดำเนินชีวิตสะท้อนค่านิยมใหม่ คือค่านิยมของประชากรใหม่ของพระเจ้าคือค่านิยมของพระคุณ ค่านิยมของเอ่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจึงต้องมาครับพี่น้องครับเพราะนี่คือผลของข่าวประเสริฐในชีวิตของผู้เชื่อแต่ละคนพี่น้อง นะครับจึงต้องดำเนินชีวิต ด้วยชุมชนแห่งพระคุณชุมชนแห่งความรักครับเพื่อที่จะผูกพันทุกสิ่งไว้ ดังนั้นชุมชนคริสตจักร จึงแตกต่างจากชุมชนข้างนอกครับในแง่ของความรักและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แม้ว่าข้างนอกนะครับจะมีชนชั้น นะจะมีชนชั้นปกครองนะฮะจะมีความแตกต่างทางด้านเศรษฐกิจนะครับจะมีความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติสีผิว แต่เมื่อเข้ามาในคริสตจักรพี่น้องอาจารย์เปาโลย้ำชัดเจนครับสิ่งความแตกต่างเหล่านั้น ไม่ได้เป็นเหตุครับ ที่เราจะไม่เป็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความแตกต่างเหล่านั้นไม่ได้เป็นเหตุครับที่ทำให้เรารักกันไม่ได้ อาเมนนะพี่น้องอาจารย์เปาโลบอกในข้อที่สิบสองครับ ถึงชุมชนที่เราจะต้องตัดสินใจนะพี่น้องในการดำเนินชีวิตให้อยู่ในพระคุณและความรักทำไมถึงผมถึงบอกต้องตัดสินใจครับอาจารย์เปาโลพูดในข้อที่สิบสองครับนะบอกว่าเมื่อเราในฐานะที่พระเจ้าเลือกเราแล้วอย่างที่ผมบอกพระเจ้าเลือกเราแล้วครับอยู่ในชุมชน นะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์เป็นผู้ที่พระเจ้ารักอาจารย์เปาโลพูดต่อไปครับในข้อที่สิบสองว่าจงสวม จงสวมสวมอะไรครับใจเมตตาใจกรุณา ใจถ่อมใจสุภาพอ่อนโยนและใจอดทนพี่น้อง พี่น้องครับคำว่าสวมในที่นี้นะครับภาษาไทยแปลได้ดีแล้วครับคือการที่เรานั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ นะเสื้อผ้าเก่าก่อนมาพบพระเจ้าก่อนมารับพระคุณความรักก่อนมารับข่าวประเสริฐเพื่อเราได้รับความรอด เราสวมเสื้อผ้าเก่าพี่น้อง นะให้ภาพเหมือนกับบุตรน้อยหลงหายนะครับที่สวมเสื้อผ้าเก่า เมื่อมาพบคุณพ่อคุณพ่อนำเสื้อคลุมใหม่มาให้ นะคลุมทับพี่น้องครับเราจำเป็นต้องสละตัวเก่าเราทิ้งพี่น้องครับ นะตัวเก่าชีวิตเก่าแล้วตัดสินใจพี่น้องอาจารย์เปาโลใช้คำว่าจงสวม หมายความว่ามีเสื้อผ้าใหม่ครับที่พระเจ้าเตรียมให้กับเรา แล้วเราจะต้องตัดสินใจในการทิ้งเสื้อผ้าเก่าครับแล้วสวมเสื้อผ้าใหม่ ที่พระเจ้าเตรียมไว้แล้วในพระเยซูครับเสื้อผ้าใหม่ที่อาจารย์เปาโลพูดถึงคืออะไรครับ คือความรักและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเองครับพี่น้องในชุมชนครับ คือจงสวมใจเมตตาครับต้องมีความเมตตาพี่น้องไม่งั้นเกิดความแตกแยกนะครับไม่งั้นเรารักกันและกันไม่ได้ครับต้องเมตตากันและกันให้มากพี่น้อง ใจกรุณาครับ ปรารถนาที่จะช่วยเหลือเขา compassion นะช่วยเหลือเขาครับช่วยเหลือคนที่ยังไม่เติบโต นะให้เขาเติบโตขึ้น ในขณะที่เขายังไม่เติบโตเขาอาจจะ ทำตัวไม่น่ารัก นะให้มีเมตตาครับให้กรุณาพี่น้องช่วยเหลือพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากตกทุกข์ลำบาก แบ่งปัน นะเพื่อรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและความรักในชุมชนจะถูกสำแดงออกพี่น้องใจถ่อมครับต้องถ่อมใจพี่น้องครับต้องเชื่อฟังพระเจ้า เมื่อพระเจ้าบอกให้ยกโทษยกโทษครับนี่คือความหมายของใจถ่อมนะครับคือเชื่อฟังพระเจ้า นะถ่อมใจครับเชื่อฟังพระเจ้าใจสุภาพอ่อนโยน ใจถ่อมใจสุภาพอ่อนโยนใจกรุณาใจเมตตา ใจอดทนนี่เป็นหัวใจของพระเยซูคริสต์เลยครับพี่น้องครับ พระเยซูทรงอ่อนโยนครับทรงสุภาพอ่อนโยน ใจอดทนพี่น้องเราต้องอดทนต่อกันและกันครับพี่น้อง อดทนในที่นี้คืออดกลั้นด้วยพี่น้องครับ นะเมื่อคู่เมื่อพี่น้องทำผิดกับเราเรามีความรู้สึกมีใจที่อดทนอดกลั้นครับ นะข้อที่สิบสามอาจารย์เปาโลย้ำต่อเลยนะครับ อันนี้ผมอยากให้ท่องเลยนะครับ เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ผมอยากให้เราท่องจำไว้เลยครับ เพราะเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเราจะสามารถที่จะตระหนักและระลึกถึงพระคำพระเจ้าเมื่อมีเหตุการณ์ที่การทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสามารถนำพระคัมภีร์ตอนนี้ที่เราจำได้ขึ้นมาในใจเราเลยพี่น้องครับ ข้อที่สิบสามครับจงอดทนต่อกันและกัน ถ้าใครมีเรื่องมีราวต่อกันก็จงให้อภัยกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านอย่างไร ท่านก็จงทำอย่างนั้นด้วย อาเมน นี่คือความหมายคือว่าข่าวประเสริฐพี่น้อง ที่เรารับจากพระเจ้าแล้วครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านอย่างไร นะอาจารย์เปาโลพูดเลยครับ เราได้รับข่าวประเสริฐอย่างไร เราได้รับการให้อภัยอย่างไร ให้เราสำแดงข่าวประเสริฐนั้นออกไปด้วยครับ ท่านก็จงทำอย่างนั้นด้วย แสดงออกยังไงครับ แสดงออกว่าจงอดทนต่อกันและกันครับ และถ้ามีใครมีเรื่องมีราวต่อกัน ก็จงให้อภัยกัน อาเมนนะครับ อาจารย์เปาโลพูดต่อนะครับ การสวมอีกแล้วครับ พี่น้องข้อที่สิบสี่ครับ และจงสวมความรักนะสวมเสื้อผ้า ตัดสินใจครับ สวมความรัก ทับสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ครับ เพราะว่าความรักผูกพันทุกสิ่งไว้อย่างสมบูรณ์ โอ้ ข้อที่สิบสี่นี้ต้องท่องจำพี่น้อง สิบสาม สิบสี่ ครับ ต้องท่องจำ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ครับ ผมอยากให้เราไปท่องจำนะครับ เพราะว่ามารใช้เรื่องราวต่างๆนี้ครับ สร้างความแตกแยกในคริสตจักร ทำให้คริสตจักรไปต่อไม่ได้ ทำให้เกิดการขาดการไว้วางใจกันในคริสตจักร ในสมาชิกด้วยกันนะครับ เกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวก อันนี้เป็นหน้าที่ของมารครับ นะ แล้วมารทำงานยังไงครับ ทำงานความผ่านความอ่อนแอครับ ผ่านจุดอ่อนของเราแต่ละคนครับ ในชีวิตของเราพี่น้อง พี่น้องครับ เราทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์แบบครับพี่น้อง เราแต่ละคนต่างมีจุดอ่อน ต่างมีเรียกว่าพื้นที่ที่เราเซนซิทีฟมากนะ เมื่อมารใช้จุดอ่อนของเพื่อนเราพี่น้องในชุมชนเรานะครับ มาสัมผัสพื้นที่ที่เรียกว่าเซนซิทีฟของเรา จุดอ่อนของเรานะครับ สร้างความแตกแยกนะ สร้างความขมขื่นใจ สร้างความโกรธแค้นชิงชัง เครียดแค้นไม่ให้อภัย พี่น้องครับ เราต้องมีใจรักและใจเมตตานะครับ แล้วก็รักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ เพื่อที่คริสตจักรจะไปต่อได้ แล้วเราจะรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ยังไงครับ นี่แหละครับ สิบสองถึงสิบสี่ ครับ ที่อาจารย์เปาโลบอกไว้ครับ สำคัญจริงๆพี่น้องครับ อาเมนนะพี่น้องครับ ผมจะอ่านอีกทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เราท่องจำให้ได้นะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นในฐานะเป็นพวกที่พระเจ้าทรงเลือก เลือกพวกที่บริสุทธิ์ และพวกที่พระเจ้าทรงรัก จงสวมใจเมตตา ใจกรุณา ใจถ่อม ใจสุภาพอ่อนโยน ใจอดทน ข้อที่สิบสามนะครับ จงอดทนต่อกันและกัน และถ้ามี และถ้าใครมีเรื่องราวต่อกัน ก็จงให้อภัยกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านอย่างไร ท่านก็จงทำอย่างนั้นด้วย แล้วจงสวมความรัก ความรักทับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ความรักผูกพันทุกสิ่งไว้อย่างสมบูรณ์ สวยงามมากครับ นี่คือหัวใจนะครับ ที่อาจารย์เปาโลเตือนผู้เชื่อครับในคริสตจักร และผมเชื่อว่าข้อความนี้ ไม่ใช่เฉพาะคริสตจักรเมื่อหลายพันปีที่แล้วนะครับสำหรับเราด้วยครับสำหรับคริสตจักรในทุกวันนี้ครับ นะอย่าให้เกิดความแตกแยกเกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวกเกิดความเครียดแค้นชิงชังการไม่ให้อภัยเกิดขึ้นในคริสตจักรเลยนะครับพี่น้องครับ เพราะเราเป็นชุมชนที่รับข่าวประเสริฐมาแล้วพี่น้องและข่าวประเสริฐคือการคืนดีครับการให้อภัย ดังนั้นเราต้องเป็นชุมชนครับของการคืนดีการให้อภัย ชุมชนของข่าวประเสริฐครับสะท้อนชีวิตของข่าวประเสริฐข่าวประเสริฐในชีวิตชุมชนของเราพี่น้องอาเมนนะครับเพื่อที่คนภายนอกเมื่อเห็นชุมชนของพระเจ้า เห็นครอบครัวของพระเจ้าเห็นคริสตจักรของพระเจ้าเขาจะอยากเข้ามาอยู่ในชุมชนนี้ครับเพราะเขารู้ว่าอย่างน้อยเขาเข้ามาในชุมชนนี้แล้วจะไม่มีใครทำร้ายเขา อาเมนนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณพระเจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับข่าวประเสริฐขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงเริ่มต้นผู้ทรงริเริ่มการดีในชีวิตของเราทุกคนแต่ละคนในชุมชนผู้เชื่อในคริสตจักรขอบคุณพระเยซูสำหรับข่าวประเสริฐ สำหรับข่าวดีสำหรับพระกิตติคุณที่พระเยซูได้มอบให้กับเราแต่ละคนในฐานะผู้เชื่อ นอกจากเราได้รับความรอดพ้นจากความพินาศแล้วให้เรานั้นยังคงดำเนินชีวิต โดยผลของข่าวประเสริฐในชีวิตของเราด้วยดำเนินชีวิตด้วยพระคุณด้วยความรัก ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักรการคืนดีการให้อภัยการยกโทษ อดทน ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับข่าวประเสริฐนี้ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเสริมกำลังเรา ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเปิดเผยแผนการของมารซาตาน ที่ไม่สามารถทำให้ที่จะไม่สามารถทำลายคริสตจักรของพระองค์ได้ ขอความรักของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นผูกพันเราไว้ทุกสิ่ง ผูกพันเราไว้ให้ครบถึงความสมบูรณ์ ลูกขอบคุณพระองค์เจ้าลูกอธิษฐานกราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับในวันนี้นะครับให้เราสำรวจตัวเราเองครับ ถ้ามีถ้าหัวใจเรายังขาดสันติสุข หัวใจเรายังผูกใจเจ็บ นะยังมีความเครียดแค้นชิงชัง หรือมีความขมขื่นกับพี่น้องของเรา เริ่มต้นที่ตัวเราครับพี่น้องครับผมอยากให้เราตัดสินใจครับ หลังจากเฝ้าเดี่ยววันนี้นะครับ เข้ามาคุกเข่าครับอธิษฐานกับพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะยกโทษและให้อภัยได้ กับพี่น้องคนนั้น นะพระคัมภีร์บอกแล้วนะครับ จงอดทนต่อกันและกัน และถ้าใครมีเรื่องราวต่อกัน ก็จงให้อภัยกันเพราะอะไรครับองค์พระเป็นเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านอย่างไร ท่านก็จงทำอย่างนั้นด้วย อาเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในเช้าวันนี้พระเจ้าอวยพรครับ